สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่น 7 3 เลขชุด 2 ตัว 72 73 74 76 32 34 36 38 ชุด 3 ตัว 4 7 2 ในงวดวันที่ 31 กรกฎาคม เลขเด่น 3 เข้าหลักหน่วยบน ชุด 2 ตัว 3 5 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 5 3 โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่นบน 2 6 ชุด 2 ตัว 20 23 27 28 60 63 67 68 ชุด 3 ตัว 527 028 467 168 ระวังชุดเบิ้ล 22 66 ล่างให้เด่น 0 กับ 7 ชุด 2 ตัวล่าง 02 04 05 09 72 74 75 79 ในงวดวันที่ 31 กรกฎาคม เลขชุดเบิ้ลบน 11 เข้า 2 ตัวล่าง เลขชุด 2 ตัวล่าง 53 เข้า 2 ตัวบน เลขธูปจากเรียงเบอร์งวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่น 8 2 4 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ